ไทยเองด้วยค่ะ เราทั้งสามคนก็ต้องขอบคุณพี่ทุกท่านมากๆนะคะ ที่มีโอกาสให้เรามาได้สร้างความสุขให้กับทุกท่านในวันนี้นะคะ ก็ขอให้เป็นปีใหม่ที่ดี อย่างที่โบบอกว่านะทุกๆอย่างจะดีขึ้นพี่ทีเองก็อวยพรแล้วเหมือนกันอวยพรหรือยังขอย้ำอีกทีหนึ่งแล้วกันนะอ่ะมารู้นะว่าโฟกัสสาวๆอยู่
ค่ะ
โดยเฉพาะคนนี้เสื้อแดงข้างหน้านี่
โอ้โหแสดงตัวเล็กนี่
สเปคปะ
โตมาอีกสิบปีนะครับน้องรอพี่ก่อนนะสิบปีพี่ก็เป็นลุงแล้ว
นะอ่ะอวยพรหน่อย
ก็เมื่อกี้น้องโบพูดขัดกับพี่นิดนึงพี่บอกให้อุตสาหให้เราเป็นบริษัทเรานี่บอกให้ทะลุเป้าแหม
ว่า แหม
ก็ครับผมขอให้พี่ๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับเพราะว่าถ้าสุขภาพแข็งแรงเนี่ยก็ไม่ว่าจะทำอะไรก็สำเร็จทุกอย่างนะฮะขอให้รวยชัยโยชัยโยชัยโยอย่างงั้นใครพูดขอให้รวยนะครับอ้าว
ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นพวกเราวันนี้ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีใหม่ครับ
ค่ะในนามของสทสินนะคะ ก็น้องโบ น้องที น้องพัชชา รับรางวัลที่ท่านพื้นที่ด้วยนะคะ ค่ะ